ครับก็สวัสดีครับก็อยู่กับไม้มหาดำนะครับ เป็นรหัส M99 นะครับ ชุดนี้จะเป็นไม้หลัง quarter saw นะครับที่ทำทรงGA ทรง dreadnought และก็ OM ได้นะครับ ในรูปที่เห็นอยู่ก็คือจะวาด template ของทรงGA นะครับ ก็จะมีลายหน่อยๆนะครับ ปกติไม้มหาดจะเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นไม้เก่าก็คือ โดนตัดโดนล้มแล้วก็อยู่ในน้ำนะครับเป็น10ขอไปประมาณ 20-30 ปีนะครับ ถึงจะดำก็ได้ทำการ ตัดนะครับแปรรูปขนาด 2 นิ้ว แล้วก็นำมา เก็บไว้อีก 2-3 ปีนะครับ แล้วก็ทำการผ่า แปรรูปนะครับ เดี๋ยวเขาจะดำแบบนี้นะครับ ด้วยความที่ไม้เขายังผ่าใหม่อยู่นะครับ ก็เลยทำให้เขาจะออกประมาณดำๆเขียวๆนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ชอบโทนดำๆไม่ควรพลาดในการสะสมไม้ชุดนี้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่หายาก ผมก็เลยเก็บด้วยนะครับ ไม่ปล่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของไม้ข้างลืมบอกขนาดไปนะครับ ขนาดไม้ข้างนะครับ ก็คือขนาด กว้าง 14 เซนนะครับ แล้วก็ยาว 84 เซนนะครับ ก็ทำได้ทุกทรงอยู่แล้วนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ก็ให้ดูโดยประมาณนะครับ ขอบคุณครับ